ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ
ก็โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ MAI Ser Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คนะครับแพ็คของบาร์เซโลนานะครับ เพื่อหานักเตะมาเข้าทีมนะครับก็ ผมเสียใจมากครับคลิปที่แล้วผมก็เลยมาลงกับคลิปนี้ครับ ผมจะมาเปิดเอาดวงเฮงซวยของผมออกไปครับ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ก็ ผม ผมเกลือไปมากแล้วครับทุกคน ผมจะมาเปิดเอานักเตะไปเข้าทีมนะครับเพื่อเป็น ไอ ดี สำรองของผมนะครับ ก็ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ผมจะมาเปิดแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับเออ <laughs> อะไรของกูเนี่ย ก็ ผมนี่เลยครับผมหวังมากบาร์เซโลนา ผมหวังที่สุดเลยครับตั้งแต่ เนี่ยเป็นแพ็คที่ผมน่าจะมีความหวังที่สุดมั้งเพราะว่ามันมีแต่ตัวดีๆครับนี่ครับ ตัวเนี้ยผมอยากได้ครับอันซูฟาติครับก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับใส่ไปเลยครับหนึ่งร้อยแพ็คหนึ่งร้อยบาทอะหนึ่งร้อยเหรียญครับใส่ไปเลยครับ กดไป สเปน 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 เท้าซ้าย เบอร์สิบห้า ใครวะน่ะ ใครวะ โอ้โหเอาอีกแหละเอาอีกแหละ ก็โอเคครับไม่ถือว่าไม่ถือว่าแย่ครับแต่ก็ เกือบแย่ครับ แล้วผมก็จะมาเปิดนี่ครับ ขอเป็นบูโน่บูโน่ ดิมาเรียนะครับ แล้วก็ซาเน่ไป สามตัวเนี้ย ไป ตัวใดสักตัวหนึ่งอะไป ขอหน่อยเหอะ ขอบอลดำก็พออะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ กูกดข้ามเลย กูข้ามเลย โอ้โห โอ้โห ทุกคนคิดยังไงบ้างครับกับการเปิดแพ็คแบบแบบสไตล์ผมอะ ทุกคนคิดยังไงบ้างครับ <laughs> ไปต่อครับ อีกหนึ่งร้อยเหรียญ ไป จัดไป เฮ้ย ยาฮู โอ้ โอ้เจ้าจอร์จเป็นการเปิดที่คุ้มมากครับทุกคน ในที่สุดผมก็ได้ลบล้างความซวยของผมออกไปแล้วนะครับ ด้วยพี่เมสซี่ของเรานะครับ โอ้โห อย่างน้อยก็ไม่เกลือแล้วหรอวะ ไปครับ ไปต่อครับ โอ้โห เมสซี่ครับ เมสซี่ เลโอเนล เมสซี่ มา ถ้าคลิปนี้ได้บูโน่อีกนะ ผมจะ โอ้โห ดีใจมากอะไป บรูโน่ เฟอร์นันเดส จัดไปครับ อังกฤษ บอลดำ บูโน่ โอ้โห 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 นี่มัน นี่มันสาวสวรรค์ชัดๆโอ้โห โอ้โห แคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ ก็ ก็ชิวๆนะ ก็ เอาแอคหน่อยละกัน แอคหน่อยละกัน ก็ได้ตัวท็อปๆมาแล้วนะครับ สองตัว แอคหน่อยละกัน เปิดตำนานไม่ได้หาเหวอะไรเลยครับ จัดมาครับ บูโน่ครับ แพ็คสุดท้ายนะครับ ของวันนี้ ร้อยทองสุดท้าย ร้อยเหรียญสุดท้าย ร้อยเหรียญสุดท้าย ขอ กิสมันไป อังซูฟาติ ไป คุ้มแล้วแหละ ได้ตัวอะไรก็คุ้มแล้วแหละตอนเนี้ย ซ้ำ ซ้ำไหม ไม่ซ้ำนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมคุ้มแล้วแหละครับตอนเนี้ย คุ้มมากอะ คุ้มแล้วอะ คุ้ม ก็ไม่ได้อังซูฟาตินะครับ แต่ก็ได้บูโน่ ได้เมสซี่ โอ้โห คุ้มแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากให้ทุกคนกระทืบไลค์ให้นะผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปลงให้เยอะมากที่สุดนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ